ดีค่ะในการเลือกซื้อแตงโมนะคะคนเวลาเราไปเลือกซื้อแตงโมเนี่ยค่ะถ้าคั่วนะคะ เวลาจะซื้อเนี่ยค่ะดูตรงขั้วแตงโมเนี่ยค่ะถ้าขั้วแตงโมเนี่ยค่ะยังอยู่อย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เราเก็บได้หลายวันโมเนี่ยค่ะต้องดูที่ลายของแตงโมนะคะสีเขียวที่เป็น เขียวเข้มอะค่ะดูจะเขียวเข้มนะคะถ้าเขียวเข้มมันถี่แบบนี้ค่ะเม็ดมันจะอยู่เยอะมันจะอยู่ติดกันเลยค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเขียวที่มันห่างจากเขียวเข้มกับเขียวอ่อนเนี่ยค่ะมันห่างกันเยอะเนี่ย เนื้อแตงโมอ่ะจะเยอะกว่าเม็ดค่ะเวลาเลือกซื้ออ่ะลูกฟังเสียงนะคะว่าให้แตงโมเนื้อแน่นๆนะคะถ้ามีส่วนสำคัญด้วยนะคะว่าเบต้าแคโรทีนเนี่ยจะทำให้ผิวขาวใสแล้วก็สดใสเปล่งปลั่งนะคะตัวแตงโมนะคะมะนาวเนี่ยจะช่วย ทำให้เราไม่เป็นหวัดง่ายนะโคนิยาปลูกเองเลยนะคะไอสะระแหน่เนี่ยเวลาแลสายตาบำรุงสายแตงโมที่เราหั่นนะคะ หั่นแล้วลงในเครื่องปั่นเลยนะคะมะนาวบีบต่างหากแต่เทคนิคที่จะทำให้น้ำแตงโมอร่อยแล้วดูแลผิวพรรณสดใสเนี่ยก็คือใบสะระแหน่เนี่ยค่ะใบสะระแหน่เนี่ยเวลาเราจะใส่เข้าไปนะคะเด็ดใบสะระแหน่อย่างเงี้ยนะคะแล้วบี้ให้มันแตกอย่างนี้เลยนะคะแล้วใส่ไปในน้ำใบสะระแหน่เนี่ยมันจะทำให้สารของใบสะระแหน่เนี่ยจะมาดูแลผิวของเราแล้วก็ดูแลดวงตาของเราเนี่ยมันจะออกมาค่ะถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นใบๆที่เราไม่เด็ดออกมาเนี่ยเราจะได้ไม่ได้รับสารตัวนี้น้ำแตงโมตัวนี้นะคะบ๊ายบายนะคะ